มานอนป่าครับวันนี้ เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ สภาพตอนเช้าเปียกหมดครับ ฝนตก ฝนตกลินครับ กองไฟก็มอดครับ หนาวมากๆเมื่อคืนนี้ นี่นี่เปียกหมดละ อากาศตอนเช้าครับ หนาวครับ เมื่อคืนนี้หนาวมากๆเลย สงสัยเมื่อคืนนี้อากาศติดลบครับ ทั้งหนาวทั้งเปียก
ใส่อันนั้นน่ะ น้ำมันน่ะ
จากแล้วนัดรถลุกขึ้นมาต่างเมื่อคืน
เบิดแล้วอะ เอามาทางใช้ใช่ไหมนาว่า
มาบ้างเบิดแล้ว
น้ำมันเบิดแล้วเตี๋ยนัด น้ำมันเบิดแล้วเตี๋ย
หมดไปโดนเลย เป็น
มันสิลูกไข่หรือสนะ อ๋อนี่มันพาเป็นเฉียนน้อยนะ
อืม อืม
Jag önskar jag kunde göra en bondsnytning nu, men det kan jag inte göra.
เอ้ย คือใกล้พอแล้วนะ
Jag ska komma ihåg den där jävla Absolut vodkaflaskan där. Och snyta sig med det pappret går inte för det är bildat.
เมื่อคืนนี่ลืมเลยนึกว่ามันนอนอยู่เตียง นอนบางทีโอ้ก็ส่งหนาวจะยับไปบางที <laughs> หนาวเขายับบางทีหนาวเขาตื่นขึ้นมาออกคุยข้างนอก
ปันบ่รู้ว่าหูเมียว่าเจะของมาพี่แล้วติเดี๋ยวนี้ฮะ อันนี้บ่เอาแล้วติ
บอกแล้ว ถึงแต่เมื่อคืนนี่
อ่าอุ้ย กล่องมันห่อนะเพิ่น เป็นเอาอันปองนั้นมาด้วยมา ไฟใหม่ลูกกันนัดแล้ว บิดเบียร์กระป๋องเบียร์ต้องกันมาดิ มันจะไฟไปหาไอ้เดี๋ยวสองเห็น
นี่ครับเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านแล้วครับเตรียมตัวกลับบ้าน ก่อไฟ ไฟกำลังอุ่นๆครับตอนนี้
Han är väl nästan släckt den elden där borta, men jag kan hälla på lite vatten runt omkring.
Jo, men det är släckt.
Det är inget liv kvar i den.
Var det vid sex, fem på morgonen?
Ja, jag hörde att det var nog någon där och la på eh, någon gång då.
Jag satt där och fiskade på morgonen men det var ingen.
Ja.
Jag hämtade ved och det är det som var kvar.
Ja.